ยังไงสิยังไงสิ อย่างน้อยกูก็อยู่ได้อยู่เล่นดูวะ
โอ้ไม่นะวีล่าสามดาว มาโล
เจอที่สาม
โอ้โหหลวงพี่ผมไม่อยากเจอเลย โอ้โหสวยเกิด
โอ้
โอ้สวยจัด เอื้อเอื้อ ไงโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยอย่างงี้เรียบร้อยหมดเรียบร้อย
ยังไงเล่ายังไงเล่ายังไงเล่ายังไง
บุรุษคนนี้
ยังไงเล่า
โอ้
เขามาเพื่อฆ่ากิจงาย
แค่ เฮ้ยสอน
สยายผมใส่กายหงิด
จะเอาเรื่องอ่ะ
บอกเลยทำท่าดีดลูกคิดใส่ดอยเซอร์ เฮ้ยทำหน้าเผลอเลยใส่ซิงกันออฟดิ แล้วก็แอบบอกชอบมากุโตะเดี๋ยวนะ
ไม่ได้
อย่างน้อยก็ที่สามอะครับกูยื้อได้สุดๆแค่นี้แหละวะ
เคนไปไหนหมดอ่ะโอเคมั่งพี่
เอาแล้วนะครับผมวันนี้ผม มาเต็มครับผมวันนี้ใส่เต็มนะอ้ยากเจอซิงกินอฟจังเลยครับ
โอ ย เออมา
โอ้ยเขาเวลไอ้นี่กันหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยเนี่ยแบบเองเป็นป่ะเวลากดแล้วแม่ง กดใส่ของอ่ะ แล้วแม่งกดเด้งออกเด้งออกอยู่นั่นแหละ
วางตำแหน่งผิด
อื
น่าจะเละ
มอย่างนี้ก็สวยดิอย่างนี้ก็สวย
มาดิครับซิงกินออฟ มาดิครับ
ได้ดิก็ได้อยู่ได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วไม่ได้
ฟอร์เรนเหรอ เออมาดิครับ มาดิครับ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่เฮ้ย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 
เฮ้ย มาดิครับ
เฮ้ย
เออ
เอาเรื่อง
เอ้า ผมชนะพี่สอนเนี่ยหลวงพี่แพ้พี่สอนเนี่ยนะ
อืม
แล้วผมก็แพ้หลวงพี่อีกทีนึง มาแล้ว เคสอยู่ไหนเหรอครับหาเคสไม่เจอ
อยู่นี่อยู่นี่เห็นขึ้นเมื่อกี้
โอเคได้เคสสักที
อาเซนก้าเหลือไว้ทำไมวะ
นารูโต้
เมื่อกี้มิกชนะพี่เหรอ สำรองพี่อ่ะ
ได้
ชนะได้ไงอ่ะ
ผมโปรครับโทษที
เฮ้ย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 เออชนะว่ะ ไอ้เหี้ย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 อย่าแพ้นะอย่าแพ้เอ้
เฮ้ ย
ย เหลือน้อยเดียวไอ้สัตว์แพ้กูเรียบร้อยเลยนะเนี่ย
ยังไงยังไงหลวงพี่ยังไงยังไงเคี้ยวเคี้ยวโอ้โห
โอ้ สวย
เอ้าพี่สอนชนะ
เหลือน้อยเดียวอ่ะ
หลวงพี่ก็เหลือน้อยเดียว เดี๋ยวต้อง
กูยื้อขาดใจใครก็ได้ขายอาเซนก้าให้หน่อยครับ
<laughs> ผมไม่มีแล้วครับ
ขาย
เออ
เอสก้าหมด
ยื้อไว้ยื้อไว้อย่าให้มันขึ้นสามไม่ได้อย่าให้มันขึ้นสามได้ไอ้เหี้ยพวกมึงก็ขายให้กูหน่อยกูมีเลเวล1เนี่ยให้มันสูสีกันหน่อยเว้ย
อ่าได้เล่นดิอย่างเงี้ยได้เล่น
ทำยังไง พี่สอนเจอกันอีก
ได้เล่นได้เล่น
ได้เล่นดิอย่างเงี้ยได้เล่น
แล้ว
ได้เล่นดิอย่างเงี้ย
เออ แข่งไว้แข่งไว้
โอ้พี่ช้า
เฮ้ยจะหก
แข่งไว้แข่งไว้แข่งไว้ เฮ้ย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 ไหวไหมเนี่ยชาร์จชาร์จชาร์จยิง
เฮ้ยไม่ เออ เออเออ
เอ้าทำไมไม่เข้าอ่ะ
เออ เอา
โอ
โดดด้วยดิ
้ ยมึงชาร์จยังไงวะเพตามันอยู่ฝั่งกันนู้น
ยังไง
อือ ยังไงอ่ะ นะหลวงพี่เรา1-1กันแล้ว
อ่ะแล้วผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามไปด้วยนะครับผมแบบที่ผมไปแล้วครับผมไอ้เหี้ย กูนี่อย่างชอบเลย
โอ้โหดูดิดูเขาสิ
ไปนะครับผม พรุ่งนี้น่าจะ stream อีกนะครับผมเพราะว่าน่าจะว่างอยู่ช่วงเย็นๆแล้วกันผมอย่าลืมเข้ามาดูด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 ไงล่ะไง
เกินไปเกินไป
อะไรของพวกนั้นวะน่ะ
ไง
เกินไป
ยังไงครับหลวงพี่ยังไงครับ นี่แหละ ของ จากดาร์กนี่แหละเป็นผู้ตัดสิน
พรุ่งนี้อย่าลืมมาติดตามกันนะครับผม สำหรับวันนี้บ๊ายบายไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
Comes and goes.
I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
อะไรของกูวะเนี่ย